มาต่อกันที่ China Evergrande กันสักหน่อย ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายคนจับตาต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา เพิ่งจะปลดล็อกบางอย่างไปก็คือสามารถจ่ายหนี้ก้อนที่เคยจ่ายไม่ได้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ เลื่อนมา สามสิบ วัน แล้วก็สามารถจ่ายได้สำเร็จสำหรับก้อนแรกนะคะ แต่ก็ต้องจับตาก้อนต่อๆไป แต่ล่าสุดทางการจีนไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ส่งสัญญาณค่ะ โดยมีรายงานนะคะจากสำนักข่าว Bloomberg นะคะ โดยอ้างแหล่งข่าววงในไม่ได้เปิดเผยชื่อนะคะ แต่บอกว่าทางการจีนเนี่ยส่งข้อความนะคะไปให้กับนาย Hui Ka Yun นะคะ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้ง China Evergrande เนี่ยแหละ แล้วก็บอกว่าให้นำทรัพย์สินส่วนตัวมาใช้ในการคืนหนี้ให้กับผู้ลงทุนซะนะคะ นี่เป็นคำแนะนำกึ่งๆคำสั่งนะคะส่งตรงถึงยังผู้ก่อตั้ง Evergrande นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนไม่คิดว่าจะเกิดกรณีแบบนี้ขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเราก็คิดว่าทางการจีนจะเข้ามาช่วยเหลือในมิติใดมิติหนึ่งนะคะ แม้ว่าหลายคนบอกว่าไม่น่าจะออกตัวแรงมากนักสำหรับทางการจีนในการเข้ามาช่วยเหลือโดยตรง ไม่เช่นนั้นเองจะกลายเป็น moral hazard นะคะ หรือว่าอีกในนึงก็คือจะทำให้คนที่จริงๆแล้วดูเหมือนเป็นเด็กไม่ดีได้รับการดูแลแบบนั้นนะคะ ซึ่งก็ทำให้สิ่งนี้เป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เองค่ะ ท่าทีที่ทางการจีนไปส่งสัญญาณโดยตรงเนี่ยก็บ่งชี้ชัดนะคะว่าเขาไม่ต้องการแล้วก็ไม่เต็มใจที่จะเข้าไปกู้วิกฤตหนี้ Evergrande โดยตรงนะคะ เพราะว่า ดอกเตอร์อาร์มตั้งนิรันดรก็เคยบอกไว้ว่าถ้าเขาจะทำเขาก็ทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการเอาบริษัทที่เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยเข้าไปซื้อหุ้นก็ทำได้ถ้าจะทำแต่เรายังไม่เห็นเลยนะคะ สิ่งที่เห็นอย่างเดียวคืออัดสภาพคล่องเข้าระบบเท่านั้น แล้วก็ส่งสารตรงไปอย่างผู้ก่อตั้งนะคะ ซึ่งก็ถือว่าจริงๆแล้วผลกระทบครั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่ China Evergrande อย่างเดียว เพราะว่าเริ่มลุกลามไปอสังหาริมทรัพย์รายอื่นๆแล้วนะคะ ทำให้ต้นทุนในการกู้ยืมเงินเนี่ยนะคะ สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ในรอบทศวรรษทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหลายพื้นที่ทั่วประเทศจีนตอนนี้เฝ้าระวังอย่างมากเลยนะคะ เพราะสิ่งที่เขาจับตาคือไม่อยากให้ทาง China Evergrande เนี่ยไปเอาเงินในบัญชีที่ยังพอมีอยู่บ้างไปใช้ชำระหนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วมีคนที่ซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์กับ China Evergrande ไว้ หนึ่งล้านห้าแสนรายที่ยังไม่ได้ asset นะคะ ยังไม่ได้บ้านยังไม่ได้อสังหาริมทรัพย์ที่ตัวเองเนี่ยจ่ายเงินไปเลยนะคะ จึงทำให้หลายฝ่ายจับตาว่าอย่าเอาเงินที่จะไปสร้างบ้านสร้างอสังหาริมทรัพย์ให้ผู้คนที่จ่ายเงินมาแล้วไปใช้หนี้ก่อนเด็ดขาดนะคะ ซึ่งก็ทำให้ตอนนี้กลืนไม่เข้าขายไม่ออกค่ะ เพราะว่าขายตึกที่สำนักงานใหญ่ฮ่องกงก็ขายไม่ได้ จะขายหุ้นก็ขายไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็พอจะเอาเงินสดมาใช้ก็ถูกดักเอาไว้นะคะ ก็กลายเป็นว่าหนีเสือปะจระเข้ทางการจีนก็เลยว่างั้นก็เอาเงินส่วนตัวมาสิ จะได้จบๆไป แต่เรื่องนี้ไม่จบค่ะ เพราะถ้าไปดูแล้วหนี้ที่ Evergrande ครองอยู่เนี่ยนะคะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังกว่ากว่า สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าไปดูสินทรัพย์นะคะที่ทางด้านของเจ้าของ Evergrande หรือว่าในหุยเนี่ยมีอยู่เป็นอย่างไร Bloomberg Intelligence นะคะ ซึ่งเขาไปสำรวจนะคะ Bloomberg Billionaire Index ค่ะ พบว่าตอนนี้ทรัพย์สินสุทธิของนายหุยเนี่ยอยู่ที่แค่ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะคะ ลดลงจากเดิมถึงประมาณ ห้า เท่าค่ะ เพราะว่าเคยทำได้ถึง สี่หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของนายหุยเองเนี่ยนะคะ ก็มาจากทรัพย์สินที่เขาถือครองหุ้นของ China Evergrande นะคะ ที่ล่วงลงติดเกือบฟลอร์เลยเนี่ยนะคะ รวมถึงเงินปันผลที่เคยได้รับด้วยหลังจะเอาหุ้นเนี่ยเข้าตลาดทรัพย์ฮ่องกงเมื่อปี สองพันเก้า แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตัวทรัพย์สินหรือว่าความมั่งคั่งของเขาก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเรื่องนี้เพิ่งมีข่าวมาเมื่อเช้านี้เองนะคะ คงต้องตามต่อไปนะคะว่า action ของนายหุยจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีการใช้หนี้ของ China Evergrande นี้ค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ